ติ๊กต็อก ประธานาธิบดี เกาหลีใต้ซึ่งถูก impeachment เป็นอดีตประธานาธิบดี ถูกจับแล้วครับท่านที่เคารพหลังจากยื้อยุดกันไปหลายวัน เกาหลีใต้กว่าจะมีประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยตายกันมาเป็นเบือแล้วครับไม่รู้กี่พันศพแล้วนะ เพราะว่ามีการต่อสู้ยาวนานผบ.ตร.น่าจะถูกจับไปก่อนหน้านี้แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ สำนึกผิดในโทษตัวเอง ว่างๆคงจะไปกระโดดหน้าผาตาย นั่นคือศักดิ์ศรีเกียรติยศ ของชนชั้นผู้ปกครองที่ได้มาจากประชาชน แต่ประเทศไทยเนี่ยมันชอบถามปัญหาเล็กปัญหาน้อยก็มีบางท่านก็ด่าผมมาบอกว่าเออนายอำเภอผู้ว่าจะไปจับใครเขาได้ต้องขอให้ผู้พิพากษาเซ็นหมายจับก่อน ผมก็เลยถุยน้ำลายใส่หน้ามาในคนพูด มันเป็นเพื่อนผมชั้นผู้ใหญ่นะ การกระทำความผิดซึ่งหน้าเนี่ยนายอำเภอนอนตัดผมอยู่อย่างเงี้ยตัดตัดตัดคนมาก็ยิงกันนะแล้วก็มาฆ่ากันนะคนมีท้อง ตายนายอำเภอเดินหนีไปเลย คำพิพากษาศาลฎีกามากมายเช่นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สองสองทับสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แม่นายอำเภอตำรวจจะหนีราชการก็มีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดประกอบมาตราอื่นด้วย ผู้พิพากษาแค่เรียกเงินนี่นะครับประหารชีวิตแล้วนะกฎหมายอาญามาตราสองร้อยหนึ่ง ไอ้เฟซบุ๊กไอ้โลกโซเชียลนะเมื่อก่อนผมเอามาตราสองร้อยหนึ่งโทษประหารชีวิตผู้พิพากษาอัยการที่ทุจริตรีดเรียกรับแค่เรียกนะผิดแล้วนะถือว่าทุจริตต่อหน้าที่ มันลบออกเลยมันบล็อกเลยมันบอกว่าขัดมาตรฐานชุมชนก็แสดงว่าไอ้พวกนิติกรของ เฟซบุ๊ก ไอ้พวกนิติกรของโลกโซเชียลเนี่ยมันเป็นคนไทย ที่ไปแฝงตัวอยู่หรือว่าผู้มีอำนาจเหมือนเนี่ยอีลอนมาสตอนนี้อุบาทแล้ววันวันหนึ่งมันรู้ว่าถ้าอยู่กับผู้มีอำนาจแล้วทำอะไรก็สะดวกค่ะสักพักหนึ่งมันก็จะต้องตายคาที่ไอ้อีลอนมัสเมื่อประธานาธิบดีถูกลอบสังหารตาย นี่ตอนนี้อีลอนมัสเนี่ยระบาดถึงประเทศไทยนะอะไรที่เป็นของแพทองธารเนี่ยแหมมันฟีดเต็มเลยพอเป็นของผมมันไม่ให้ออกอ่ะอุบาทแล้วอ่ะ ไอ้พวกนักธุรกิจอุบาทเนี่ยมันถึงรวยเขาเรียกว่าไม่มีความสำเร็จใด ถ้าไม่มีเบื้องหลังอาชญากรรม ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพพลเอกประยุทธ์อยู่กี่ปีอะนั่นมีความผิดชัดแจ้งนะตำรวจทุกตำแหน่งจับได้เลยนะก็เหมือนบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดใด ตำรวจทุกตำแหน่งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานปกครองเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายอาญาละเว้นก็ถูกจับหนึ่งศูนย์สองสอง ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งสองศูนย์สองทับสองพันห้าร้อยสอง เพราะมันเนี่ย วัวกันนะ นายอำเภอ